เวลาชี้เป้าเจ้าเด็ดนะคะ ไปเปิดพิกัดร้านขนมจีนบุฟเฟ่ขนมจีนแกงใต้สูตรเด็ดส่งตรงมาจากนครศรีธรรมราช จุดเด่นของร้านนี้นอกจากเจ้าของร้านจะใจบุญแล้วนะคะ อยู่ที่ซุ้มผักด้วยคุณผู้ชมคะมาเป็นซุ้มให้กินฟรีเลยค่ะ โอ้นี่เริ่มต้นด้วยน้ำแกงกันก่อนเลยนะเข้มข้นถึงเครื่องน่ากินสุดๆไปเลยนะสำหรับขนมจีนร้านคุณฝนบุฟเฟ่ผักกิน at สตูลซอยคลองขุด 18 อำเภอเมือง จังหวัดสตูลนะคะ นี่เป็นร้านขนมจีนขวัญใจคนพื้นที่เลยนะคะ ดูได้จากลูกค้าที่มาอุดหนุนแน่นร้าน นอกจากรสชาติอร่อยราคาดีเริ่มต้นจานละ 25 บาท ความพิเศษของร้านนี้นะคะ ก็คือเขาจัดซุ้มผักพื้นบ้านตามฤดูกาลกว่า 30 ชนิด ว่าให้ลูกค้าได้หยิบกินกันแบบฟรีๆ คุณผู้ชมดูสิคะสตอนี่หรอยอย่างแรงนะกินกับแกงใต้นะ แต่ก็มีข้อแม้คุณผู้ชมคะผักที่หยิบไปเดี๋ยวลูกค้าต้องกินให้หมดนะ ถ้ากินไม่หมดเนี่ยทางร้านขอปรับด้วยนะ ขีดละ 15 บาทก็ขึ้นป้ายตัวโตๆเลย คุณอลิสาเป็นเจ้าของร้านเล่าว่าจุดเริ่มต้นของร้านเนี่ยมาจากตัวเองชอบกินขนมจีนเป็นชีวิตจิตใจ ร้านไหนว่าอร่อยก็ตามนี่นะก็ตามไปกินตลอดเลยนะคะ บวกกับเป็นคนที่ชอบกินผักมากอยู่แล้ว บางร้านนะคะ ที่ไปเนี่ยเขาบอกว่าผักน้อย รู้สึกไม่ตอบโจทย์เลยเขาก็เลยเอาแบบนี้ อยากเปิดร้านเองโดยนำสูตรมาจากคุณแม่ที่เป็นคนนครศรีธรรมราชที่เขาใช้สูตรเด็ดจากนครมาเลยนะคะ แล้วก็มาจัดซุ้มผักแบบจัดเต็มเอาใจคนที่ชอบกินผัก ซึ่งผักทั้งหมดนะคะ ก็รับมาจากชุมชนใกล้เคียงนี่แหละค่ะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยเขาชอบมากคุณผู้ชมผักมัน เยอะขนาดนี้ นอกจากนี้ทางร้านนะคะ เขายังใจดีมากๆเลย ประกาศเลยค่ะ ให้กลุ่มคนที่ตกงานอยู่ใครว่างงานตอนนี้นะคะ หรือผู้ยากไร้เนี่ยมารับประทานฟรี เขาไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวมาได้เลย เพราะเขาต้องการช่วยเหลือสังคมค่ะ ให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยได้รับประทานอิ่มท้อง แล้วก็ได้มีกำลังใจต่อสู้กับชีวิตต่อไปนะคะ ด้วยเมนูขนมจีนอร่อยอร่อยแบบนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นคนที่ชอบกินขนมจีนกับผักเยอะๆห้ามพลาดไปอุดหนุนกันได้นะคะ ที่ร้านขนมจีนคุณฝนบุฟเฟ่ผักกิน at สตูลนะคะ ซอยคลองขุด 18 อำเภอเมืองจังหวัดสตูล เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 9 โมงถึง 6 โมงเย็น คุณผู้ชม ร้านอยู่ที่จังหวัดสตูล แต่ขนมจีนสูตรเด็ดนี้ import มาจากนครศรีธรรมราชนะจ๊ะ รับรองว่ารสชาติเข้มข้นถึงเครื่องแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ